รักเพียงแรกเจอ แล้วเธอ ละเป็นไหม
อ่านี่ก็เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนมาอีกมุมนะครับคุณมงคลครับมาอยู่ในบรรยากาศแบบยุคนโปเลียนโบนาปาร์ตนะครับ
ช่วยเปิดใจ ให้รู้ที ไม่เคยจะรักใครเร็วอย่างนี้
อันนี้นี่เฟอร์นิเจอร์ที่แบบมาแบบหลุยเลยครับ
ครับครับมาจากน่าจะสเปนนะ
อ๋อนี่สเปนยุโรปนะครับมหาอำนาจเก่าเหมือนกันนะครับนี่นะฮะ
อ่ายุโรป ใช่ช่วงนี้เขาจะเน้นพวกสถาปัตย์ต่างๆอืม
เออแต่คุณเป็นคนชอบชอบแนวนี้
อ่าใช่
ออกทองทองออกแบบยุคหลุยเงี้ย
อ่าอันนี้ interior เขาออกแบบมาให้ก็โอเคฮะก็เป็นเป็นชุดเลย
อ๋อออกแบบมาเป็นชุดนี้เลยนะฮะทางหลังก็เป็นอย่างนี้นะฮะ
ฮะภายในนี่ interior เขาจะช่วยเยอะเขาจะเก่ง
อ๋อ แล้วนี่ถามจริงครับนี่ที่ทำมาขนาดนี้ใช้ใช้บ้านคุ้มไหมครับมานั่งมานั่งมองมานั่งชื่นชม
อ๋อไม่เขาก็ให้คนอื่นเขาใช้มั่ง
อะไรเงี้ย ครับมาให้ถ่ายละครเป็นหลักครับตอนนี้
<laughs>
<laughs> อย่างฉากนี้ออกหลายฉากนะครับในละครดังๆดังๆนี่นะฮะ
ข้างในนี่แทบเราแทบไม่ได้นั่งหรอกส่วนใหญ่ให้ดาราเขานั่ง
ใช่ไหม ให้นางเอกพระเอกมานั่งเนี่ยเจ้าของบ้านไม่ค่อยได้นั่งนะครับ
ไม่ได้นั่งไม่ได้นั่ง
นี่ในรอบสองปีครึ่งนะครับมานั่งตรงเนี้ย
ไม่ได้นั่งไม่ได้นั่งส่วนใหญ่แล้วให้ดาราเขานั่ง
เอ๊ะแต่บ้านหลังนี้ของคุณมงคลเนี่ยแหมเรียกบ้านก็กระไรอยู่เรียกคฤหาสน์อะไรเงี้ยอยู่กันกี่คนนะ
ก็มี อยู่กันครอบครัวนะครับก็ ทั้งหมดพ่อแม่ลูกลูกสามก็ห้า
ลูกสามนะฮะภรรยา
ฮะภรรยาภรรยาหนึ่งครับ
หนึ่งครับ
<laughs> ลูกสามลูกสามก็ห้าแล้วก็มีน้องชายน้องสาวอะไรพวกนี้อยู่
ลูกสามนะครับภรรยาหนึ่ง ครับแล้วชั้นบนนะครับชั้นสอง
อ่ะชั้น ชั้นสองเป็นห้องห้องพัก
ห้องพักผ่อนและของครอบครัวและ
อ่าห้องนอน
ห้องอยู่จริงและ
ห้องนอนห้องอยู่จริง
เห็นบอกเวลาอยู่บ้านก็อยู่ชั้นสองเป็นหลัก
ฮะอยู่จริง นะครับก็ ห้องพักส่วนตัว ห้องพักถ่ายละคร นะครับเดี๋ยวจะพา ไปชมห้องพักพระเอกนางเอก
แค่เพียงได้พบเธอก็หวั่นไหว แค่เพียงสบสายตาก็ปักใจ
เดี๋ยวต่อไปผมจะพาไปดูห้องพระนะครับ
หลงรักเพียงแรกเจอ แล้วเธอ
อันนี้ก็จะเป็น พระ
ละเป็นไหม
พระจีนนะฮะ
ช่วยเปิดใจ ให้รู้ที
ผมก็ใช้เวลาอยู่ในห้องพระ
ไม่เคยจะรักใครเร็วอย่างนี้ ไม่เคยมีผู้ใด เมื่อกี่ปี แต่ฉันก็แพ้เธอ
ก็ วันพระนะครับ ก็จะขึ้นมาไหว้
แล้วไง
ทุกวันนะครับ
ล่ะทีนี
ก็
้
ก็จะมี
เธอจะรักฉันหรือเปล่าไม่รู้
มา นั่งสมาธิบ้างนะ แล้วก็เวลาทำบุญก็จะนิมนต์พระมาทำบุญตรงนี้เลย
จะแกล้งทำไม่รักก็ห้ามใจไม่ อยู่ ความรักบังเกิด
บอกเวลาอยู่บ้านก็อยู่ชั้นสองเป็นหลัก
ฮะอยู่ที่
ชั้นหนึ่งนี้ไว้เดินผ่านไว้มอง
ไม่เดินผ่านเดินผ่าน
เสพด้วยสายตา
อ่าเดินผ่าน
เป็นอาหารใจอะไรเงี้ย
อ่าไม่ใช่
ที่อยู่บ้านก็อยู่กับลูกอยู่ครอบครัว
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ก็ดูแป๊บเดียว เดี๋ยวนี้ดูแป๊บเดียว
อยู่บ้านนี่ทำอะไรบ้างครับเนี่ยเวลากิจกรรมนอกจากงานของเราเนี่ยฮะ
ดูละครช่องสาม
โอ้โหดูฉากเราออกมาอลังการไหมเนี่ยโอ้โหถ่ายมามุมนี้แสงพอหรือยัง
ใช่ละครมาถ่ายก็ต้องติดตามดูละครที่มาถ่ายบ้านเรา
ดูด้วยนะ เลยกลายเป็นคอละครปกติชอบละครอยู่แล้วเหรอฮะ
ไม่ไม่ไม่ค่อยดูอ่ะไม่ค่อยได้ดู
อ๋อดูเพราะเห็นมีฉากบ้านเราออกมาสวยไหม
อ่าพอเขามาถ่ายเลยต้องดูเออ
นางเอกอยู่ แล้ว
เพราะปกติไม่ค่อยได้ดู
แล้วต้องตามดู
ก็เลยต้องตามดู
ทุกทุกตอนทุกอะไรทุกทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่าอ่า
อ๋อ
ก็เลยดูบางทีถ่ายน้อยก็เลยดูไม่ทันต้องไปดูย้อนหลัง
อ๋อเพราะอย่างนี้ทีวีมันดูย้อนหลังได้สบายมาก
ดูย้อนหลังได้
แล้วครอบครัวเห็นลูกก็ยังเล็กอยู่นะฮะ
ครับ
คนสามคน
คนโตก็ เจ็ดขวบกว่าแปดขวบ
ก็ยังเด็กเลยนะครับผู้หญิงนะฮะ
นะปสองปสอง
ผู้หญิงสองคนแรกนะครับ
อ่าแล้วคนที่สองคนสองก็อนุบาลสอง
คนกลาง
ประมาณสี่ขวบกว่า
อ๋อ ผมกำลังอ้อนคุณพ่อป้าป้ามาม้าเลย
อ่า คนเล็กก็สิบเดือนเก้าเดือนกว่าสิบเดือน
โอ้โหนี่ยังเบบีแบบเบาะอยู่เริ่มทีมตัวนี้เริ่มเริ่มคลานแล้วเริ่ม
อ่า อ่าคานคานกำลังจะ
คลานเนี่ยใกล้จะยืนแล้ว
กำลังจะตั้งไข่อ่าตั้งไข่
ตั้งไข่ตั้งไข่ โอ้นี่พ่อลูกอ่อนนะครับเนี่ย
พ่อรู้ว่า
แล้วเอาเวลาช่วงไหนมาดูแลลูกเลี้ยงลูกล่ะครับ
ก็ เขาก็กลับมาเขาก็เล่นกับเราเขามีพี่เลี้ยงอยู่แล้วลูก
ก็อยู่ด้วยกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อ่าอยู่
แล้วคนดูแลหลักนี่เป็นไงภรรยาเหรอครับ
พี่เลี้ยง
อ่าพี่เลี้ยงดูแลไปสิครับ
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยง
<laughs> คุณแม่ภรรยาที่ทำงานอะไรครับ
เขาก็อยู่หลักทรัพย์
โอ้โหนี่
นะฮะ
ทั้งบ้านนี่เล่นลงทุนกันหมดเลยนะครับมิน่ามาเข้ากันอย่างดีเข้าขาส่งรับลูกกัน
อยู่หลักทรัพย์ มา อ่า ไม่
<laughs> แล้วฮะ
ไม่รั่วไหลฮะ
เขาเขายังไงเขาอยู่เขาเขาเป็นเป็น
อ่า
บริษัทเลยหรือว่าเป็นนักลงทุนอย่างเราอย่างเงี้ย
อ่าเขาเขาเขาก็เป็น marketing
อ๋อเหรอฮะ
พ่อตาผมก็เป็นผู้อำนวยการหลักทรัพย์
เอาสิครับท่านตระกูลครับนี่แหละครับ <laughs> เกิดมาเพื่อการนี้เลยครับ
เนี่ย อ่าก็
อ๋อเลยฮะ
โอเค
อ๋ออ๋อมีนะมันมีส่วนเอื้อในในธุรกิจ
ก็ได้ก็ได้
หลักทรัพย์เยอะนะฮะ
อ่าเอื้อกันก็มีแล้วก็จะมีความรู้มากขึ้น
ใช่ไหมครับ อืม
ตรงไหนเราสงสัยก็ถาม ตรงไหนเราไม่รู้ไม่เข้าใจก็ถาม
ทำธุรกิจเรื่องลงทุนตลาดหลักทรัพย์
ครับเราก็อยู่ทุกวัน
เลยสนิทกับพ่อตาว่าที่พ่อตาก่อนสมัยนู้น
เราก็อยู่ อ่าก็สนิทกัน
เห็นลูกสาวแม่เราก็อยู่ในวงการเดียวกันนะเนี่ย
ตอนประมูลซื้อที่ยังชวนเขาไปเลย
<laughs>
ก็ชวนเขาไปเพราะเขาจะ ค่อนข้างละเอียดเป็นคนละเอียดรอบคอบ
อืมนี่แต่งงานมากี่ปีแล้วครับ
อื ตอนนี้ลูกเจ็ดขวบก็น่าจะอยู่ที่ แปดปี
อ๋อก็ถือว่ายังไม่นานเท่าไหร่นะก็เผื่ออ่านะ
แปดเก้าแปดเก้าปี แปดเก้าปี
ก็ต้องมาแต่งตอนเรารวยนะครับมีฐานะ
ใช่ใช่
มั่นคงใหญ่โตแล้วใช่ไหมครับ
ใช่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 
แต่เรื่องการเรียนเนี่ยก็ใช่ว่าคุณมงคลจะจบแค่ป เจ็ด เท่านั้น
ครับ
แต่สมัยก่อนมันจบป เจ็ด เพราะจำเป็นต้องออกมาช่วยงานเตี่ยใช่ไหมครับ
ใช่
แต่พอเราเริ่มเติบโตเริ่มมีเงินมีทองยังไงฮะไปเรียนต่อ
ก็ตอนนั้นผมก็ ขึ้นมาจากเรือแล้วผมก็เอ่อคิดว่าเอ๊ะเรามีความรู้แค่ปเจ็ดเนี่ย มันทำอะไรเรารู้สึกว่าความรู้เราน้อย นะครับเราก็ขวนขวายที่จะหาทางเรียนให้ได้นะเราก็ไปดูด้วยเอ๊ะเราจะเรียนได้ยังไงเราก็ไปดูที่กศน ที่จังหวัดก็คือไปถามเขาว่าเออเราเรียนไง
การศึกษานอกโรงเรียนเนี่ยนะครับเรียนผู้ศึกษาผู้ใหญ่นะครับ
อ่าการศึกษานอกเรียน ศึกษาผู้ใหญ่เขาเรียกศึกษาผู้ใหญ่
อ่า
นะเราก็ไป เรียนสอบเทียบมสามนะครับแล้วก็สอบเทียบมหกนะครับก็ใช้เวลาหลายปีนะครับใช้เวลาหลายปี
อ๋อครับตอนนี้ยังทำธุรกิจประมงอยู่เป็นไตเรืออยู่
อ่าตอนนั้นยังทำ นะแต่ตรงนี้เราพอไปเราสอบเทียบปั๊บเราได้วุฒิมหกเราก็ไป เอาวุฒิมหกไป ไปเรียนปริญญาตรี
อ๋อ
ครับ แต่เราไปเรียนภาคค่ำ เราไปเรียนภาคค่ำ
กลางวันก็ทำงาน
กำลังก็ทำงาน
ทำธุรกิจประมงเนี่ยทำเรือทำขายปลาขายอาหารทะเลกุ้งหอยปูตอนนั้นเล่นหุ้นแล้ว
อ่า อ่าอ่าแล้วก็เล่นหุ้นนี่แหละ พอกลาง เล่นหุ้นแล้ว
ครับ
พอกลางคืนไอ้เย็นเย็นเราก็ เลิกตลาดหุ้นเราก็วิ่งรถเข้าไปเรียนที่มหาลัยสยาม
ไปเรียนที่ไหนฮะตอนนั้นนะฮะ ตรงแยกท่าพระนะฮะตอนเรียนคณะอะไรครับ
อ่าอ่าอ่า เอ่อปริญญาตรีคณะนิติศาสตร์
อ๋อทางกฎหมายเลยนะครับ
อ่าทางกฎหมาย
อ๋ออันนี้ทำไมมาเรียนเลือกเรียนกฎหมายครับ
ก็มันมันน่าสนใจมากคือ
อืม
การเรียนกฎหมายเนี่ยมันจะได้ความรู้ค่อนข้างเยอะเราสงสัยว่าเอ๊ะทำไมทำอย่างนี้ผิดทำอย่างนี้ไม่ผิดเพราะอะไรทำไมตำรวจจับไอ้นี่ทำไมไอ้นี่ไม่จับทำผิดก็ไม่โดนจับมันมี
อ๋อ
มีข้อกฎหมาย
อ๋อก็เลยเลือกเรียนนิติศาสตร์
อ่าเราก็เรียนเรียกนิติศาสตร์
จนจบปริญญาตรี
จบปริญญาตรีนิติศาสตร์
หยุดแค่นั้นไหมครับ
ก็ไม่หยุดเราก็เรียน
ตอนนี้เริ่มโหติดเชื้อแล้วเราอั้นมานานตอนเด็กไม่มีโอกาส
เอา ไม่กับเพื่อน ไม่มีโอกาส นะจริงๆแล้วเด็กรุ่นใหม่เนี่ย
เออ
ถ้าถ้าได้มีโอกาสเรียนนะผมอยากแนะนำให้ตั้งใจเรียนผมไปเรียนปริญญาตรีเนี่ยผมไปทุกวันเรียนทุกวันผมไม่อยากให้ขาดการเรียนเพราะการเรียนเป็นสิ่งสำคัญแล้วให้ความรู้ให้ความชำนาญให้ประสบการณ์เราค่อนข้างมากในการตัดสินใจอะไรเนี่ย
อ๋อ นี่แสดงว่าเรียนนี่เอาเรื่องจริงๆเรียนเอาวิชาจริงๆไม่ใช่เรียนเพราะเอามีวุฒิมาประดับมาให้รู้เอ้ยเราไม่ได้ปเจ็ดแล้วนะ
เอาเรื่องเอาจริง เอาจริงๆ เออไม่มีไม่ผมไม่ ผมไปเรียนนี่ผมฟังนั่งฟัง
ไปเอาวิชาเลย
นั่งฟังตลอดเป็นชั่วโมงผมอัดเทปกลับมาอีก
เออ
ตรงไหนที่ผมฟังไม่ทันเลคเชอร์ไม่ทันผมอัดเทปกลับมา
แล้วมันยากด้วยวิชากฎหมายอ่ะเรื่องหนี้โอ้โหหัวปั่นเลย
ผมอัดเทป ผมอัดเทปผมกลับมาฟังตรงไหนที่ผมตามไม่ทันผมอัดเทปกลับมาฟัง
อ๋อ คือเรียนแบบของจริงเลย
จริงจังต้องเรียนจริงจังแล้วเราจะได้ความรู้
อ๋อครับแล้วมันก็ใช้ได้จริงๆในชีวิตจริงด้วย
ใช้ได้จริง
จากนี้ไปจบเป็นมหาบัณฑิตแล้วนี่จบหลายปีครับมหาบัณฑิตปริญญาโทฮะ
ๆครับ หลายปีแล้ว
จากนี้ไปก็จะต่อด็อกเตอร์แล้วนะครับ
ไม่แล้ว ไว้ให้ลูก
<laughs> พอ
พอแล้วโอ้โห
อนาคตจะไปทำงานให้มันใหญ่ขึ้น
โอ้ยทำไง
งานสังคมงานการเมืองไปลงสสหรือสว ตั้งกลุ่มก๊วนมาเพราะมีเงินมากพอนี่ครับเป็นเจ้าของคอกสส
อ่า
เพื่อจะเป็นปูทางไปสู่รัฐมนตรี
อืม
เอาอย่างนี้ไหมครับ
คือตอนนี้การเมืองเราไม่สงบ <coughs> การเมืองเราไม่สงบเนี่ย คือเราไปทำงานการเมืองแล้วเรา เราคิดว่า มันยัง ไม่ ไม่สนุกอะนะไปลงแล้ว
อืม
มีคนเกลียดเราเงี้ยเราไปลงทำไมการเมืองตอนนี้มันมันแยกขั้วกันชัดเจนมากเกินไป นะครับเพราะว่า
อืม
ดูแล้วความขัดแย้งมันยังไม่ลดลงนะ ถ้าเมื่อไหร่ความขัดแย้งมันลดลงเนี่ย มันก็มีโอกาสที่เราจะไปได้แต่เพียงว่าถ้า
อืม
การเมืองยังแบบนี้อยู่ใครจะไปเล่นมันไม่ไม่ไหวแล้วครับ
ดูจากสถานการณ์ตอนณขณะนี้แล้ว ไม่เอาการเมืองยังไม่เอาดีกว่าแต่อนาคตไม่แน่ ถ้ามันสงบมันพร้อม
ก็คือ ก็คือว่าเขาเล่นเขาเล่นกันเนี่ยนะเขาลงสส อ่ะแพ้ ชนะโอเคแพ้ก็คือแพ้เฮ้ยยังกอดกันได้ยังทักกันได้ยัง
อ่า
กอดคอกันได้ยังเฮ้ยเป็นเพื่อนกันได้อย่างเงี้ยไม่เป็นไร
อันนี้เอาถ้าอย่างนี้นะอ่า
อ่ะอย่างเงี้ยเฮ้ยยังแพ้แล้วเออไม่เป็นไรยังแพ้เอ้ยเดี๋ยวคราวหน้าไม่เป็นไรช่วยกันแข่งกันทำงาน
อ่า เล่นกันตามกติกา
แข่งกันทำงานให้ประชาชนอ่ะคุณทำได้ดีกว่าให้คุณชนะไปไม่เป็นไรแต่ถ้างวดหน้าอ้าวคุณทำตรงไหนไม่ดีผมก็ไปทำให้มันดีกว่าคุณ
เออ เออ แข่งกันทำความดี
ทำความดีให้ประชาชน
อะอย่างนี้โอเคถ้าอย่างเงี้ยสนใจ
แล้วอย่างนี้ไม่มันน่าสนใจเราก็ต้องไปแย่งกันทำงานให้ประชาชน
อ๋อ แต่ณขณะนี้
โอ้โห
ไม่ไหว
มัน
ดูแล้วไม่ไหวนะครับ
ตอนนี้กลายเป็นแย่งกันเพื่ออะไรเพื่ออำนาจหรือเปล่า
อืม อ่า
แล้วอำนาจแล้วใครจะได้ประโยชน์
อืม
คุณได้ไปอำนาจไม่ว่าใครทั้งสองฝ่าย แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณตีกันเมื่อไหร่ประเทศพัง
อ่า
พังทันทีถ้าคุณยุกันไปยุกันมาเอารังเกียจเกลียดกันยุให้เกลียดเกลียดยิ่งเกลียดยิ่งเกลียด
อืม
ถามว่าคนเคยอยู่บ้านเดียวกันเชื่อไหม
อืม
มันทะเลาะกันคุยกันเรื่องการเมืองทะเลาะกัน เหลือเชื่อไม่น่าเชื่อสังคมไทยจะเป็นแบบนี้
เออ ไม่เคยมีแบบขนาดนี้มาก่อนนะครับก็มันมีช่วงเนี้ยห้าหกปีมาเนี่ยแหละครับ
ไม่เคยมีมันมากเกินไป ผมว่า ฝากเลย
อืม
ไม่ว่าฝ่ายไหน กลับไปคิด ทบทวนแล้ว เอ่อ เอาประเทศชาติเป็นตัวตั้ง แล้วลองดูว่า จุดไหนที่ถอยได้ ก็ควรจะถอยกันบ้าง ขอให้ทำการเมืองเพื่อประชาชนเพื่อประเทศชาติ แล้วอนาคตประเทศเราไปไกล เพราะผมไปดูแล้วเนี่ยในภูมิภาคนี้เราไม่แพ้ใครแน่นอน
อืม อืมครับ อ่าคำถามท้ายสุดสุดท้ายหลายท่านคงอยากจะฟังจากคุณมงคลนะครับ ก็อย่างที่ได้ทราบที่คุณมงคลเล่าตั้งแต่ต้นนะฮะเกิดมาก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรครอบครัวก็ลำบากต่อสู้ปากกัดตีนถีบนะฮะ ก็เรียนก็แค่ป เจ็ด เพราะต้องออกมาช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงาน
ครับ
นะครับแล้วก็สู้มาทำงานมานะครับจนปัจจุบันก็น่าจะสักสามสิบกว่าปีแล้วผมเท่าที่ผมฟังนะฮะที่มาเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับตั้งแต่ออกมาจากป
ใช่
เจ็ด เนี่ยนะครับ
อ่ะ
สามสิบกว่าปีรวยขนาดนี้เนี่ยมีข้อแนะนำอะไรบ้างครับอยากจะรวยแบบคุณมงคลบ้างเป็นอาเซียใหญ่ขนาดนี้บ้างเจ้าของคฤหาสน์หลังงาม
อืม ก็
นี่ผมจะรอฟังเลยนะครับเนี่ยไม่ใช่สิ
อ่ะ
คุณผู้ชมฟังอย่างเดียว
คือผมว่าทุกคนน่ะถ้าตั้งใจทำ มันก็น่าจะจะสำเร็จได้นะครับถ้าเราตั้งใจ ทำในสิ่งที่เราเรา เราอยากทำตรงนี้เนี่ยตรงไหนล่ะงานที่เราเราทำแล้วแต่เราจะไปมองว่าเอ้ยเราเป็นลูกจ้างอย่างเดียวเราต้องมีเป้าหมายที่เราอยากจะไปเช่นสมมุติเราเป็นลูกจ้างแล้วเนี่ยอย่างเราอาจจะอยากจะไปเป็นเจ้าของ
อืม
สถานีอย่างเงี้ย มัน
ครับ
มันจะทำยังไงไปได้เราก็ต้องหาวิธีว่าเอ้ยเราจะทำยังไงนะอย่างผมเป็นลูกจ้างอยู่เนี่ยผมก็จะทำยังไงให้ผมขยับขึ้นมาให้ได้ผมก็ต้อง โชว์ความสามารถของตัวเองถูกไหม
อืม
เหมือนกันลงทุนผมก็ต้องทำให้สำเร็จก่อนไม่ใช่ว่าเฮ้ยผมลงทุนลงผิดลงทุน จริงๆแล้วเนี่ยการลองผิดลองถูกเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะมันทำให้เรามีความระมัดระวังมากขึ้นในการที่เราจะทำอะไรนะก็ไม่ไม่ให้มันพลาดบ่อยถ้าเกิดมันพลาดบ่อยเนี่ยบางคนพอพลาดแล้วก็ท้อแล้วไม่ไหวแล้วยอมแพ้แล้ว
อืม
โอ้อย่ายอมเลยอย่างคุณกฤษณะดูแต่ยังไม่ยอมแพ้เลยเห็นไหมฮะคุณกฤษณะก็ยังสู้นะเพราะว่าในตัวเองยังมีความสามารถที่จะทำอะไรได้ต้องเยอะแต่หลายหลายคนจะไม่เหมือนกัน
อืม
แล้วแต่คน คนหนึ่งทำงาน แบบไหนบางคนก็เก่งชำนาญเรื่องอะไรก็ ก็ไปทำงานในส่วนที่เราชำนาญแต่เราอย่าไปในสิ่งที่เราไม่ชำนาญเพราะถ้าเกิดไปสิ่งที่เราไม่ชำนาญเนี่ย
อืม
โอกาสที่เราจะล้มจะพลาดมีสูงมาก
อืม
นะแต่ถ้าล้มแล้วพลาดก็ไม่เป็นไรคุณอย่าไปท้อมันก็สู้มันผมก็แพ้ไป ลงทุนตอนแรกผมไงผมก็แพ้มันสุดท้ายผมก็ชนะมัน
อืม ครับนี่นะครับ ต้องต่อสู้
อ่า
อย่ายอมแพ้
อืม
นะฮะ สะสมประสบการณ์
ครับ
ที่สำคัญต้องมีฝันที่ยิ่งใหญ่
ครับมีฝันไกล
เส้นทางมหาเศรษฐีของเขาคนนี้นะครับคุณมงคลสุขเจริญคณานะครับวันนี้ขอขอบคุณมากครับคุณมงคลครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ชีวิตที่คร่ำกลางน้ำเวียนวน ลอยล่องกลางโจรไม่พ้นทนไป อยู่กับเรือเบื่อใจ พ้องปราณทะเลเร่ไปอยู่ห่างไกลกลางสายชน มองน้ำตรงหน้าจดฟ้าไกลไกล ว่าเวดวงใจไม่เห็นผู้คน คลื่นและลมสู่ทนทุกใจปานใดไม่บนสู่แดดฝนลำบากกาย